สวัสดีครับ ในวันนี้ TCE มีเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งเขาผู้นี้มีพฤติกรรมที่เป็นชายรักร่วมเพศ เขาได้ทำการสังหารเหยื่อไปแล้วกว่า สามสิบสาม ราย เหยื่อทั้งหมดของเขานั้นล้วนแล้วแต่เป็นเด็กหนุ่มทั้งสิ้น เขาคนนี้เป็นฆาตกรที่ลงมือข่มขืนเหยื่อ ก่อนที่จะทำการฆ่าสังหารอย่างเลือดเย็น ฉายาของเขาผู้นี้ก็คือ POGO Killer Clown เรื่องราวของเขานั้นจะเป็นอย่างไร และวีรกรรมของเขาจะสยดสยองมากแค่ไหน ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ จอห์น เวน เกซี่ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกัน และเขาเป็นผู้กระทำความผิดฐานฆ่าและข่มขืนเหยื่อ เขาเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของ Killer Clown สาเหตุที่ทำให้ผู้คนได้ขนานนามเขาว่าอย่างนี้ก็เป็นเพราะเขาเป็นนักแสดงตัวตลก เขามักจะไปทำงานการแสดงที่โรงพยาบาลสำหรับเด็กป่วย และเขายังแสดงในงานการกุศลอยู่เป็นประจำอีกด้วย เขามักจะใช้ชื่อในงานการแสดงของเขาว่า Pogo the Clown หรือ Patches the Clown ซึ่งเป็นชื่อที่เขานั้นได้ตั้งขึ้นมาเอง ยิ่งไปกว่าการแสดงเป็นตัวตลกของเขานั้น คือเขายังทำงานอยู่ในชุมชนท้องถิ่นที่เขาอาศัยอยู่ ในฐานะกัปตันเขตพรรคการเมือง และยังเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอีกด้วย เขาได้ทำร้ายร่างกายและสังหารชายหนุ่มไปอย่างน้อย สามสิบสาม คน จากข้อมูลของเกซี่ การฆาตกรรมทั้งหมดที่เขาก่อ เกิดขึ้นในบ้านไร่ของเขาใกล้กับนอริช หมู่บ้านในนอร์ทวูดพาร์ค นครชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ โดยปกติเขาจะล่อเหยื่อมาที่บ้าน และหลอกล่อให้เหยื่อสวมใส่กุญแจมือ โดยอ้างว่าทำทีจะแสดงมายากล หลังจากที่เหยื่อได้ถูกใส่กุญแจมือแล้ว เขาก็จะทำการข่มขืนเหยื่อและทรมานก่อนที่จะรัดคอเหยื่อจนหมดลมหายใจ ต่อมาจากการสืบสวนการหายตัวไปของวัยรุ่นคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรเบิร์ตเพียร์สอายุ สิบห้า ปี ได้นำไปสู่การจับกุมเกซี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด สาเหตุจากการที่ทำให้เขาโดนจับได้ในครั้งนี้ เนื่องมาจากเขาได้ล่อลวงเหยื่อที่ชื่อโรเบิร์ตเพียร์สมาจากร้านขายยาที่โรเบิร์ตได้ทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์อยู่ เมื่อครอบครัวของโรเบิร์ตได้ไปถามกับคนที่ทำงานอยู่ภายในร้านขายยา ก็ได้ทราบว่าลูกชายของเธออยู่กับเกซี่เป็นครั้งสุดท้าย เธอจึงได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยตามหาลูกชายของเธอ เมื่อตำรวจได้รับแจ้งจึงเดินทางไปที่บ้านของเกซี่ หลังจากที่ตำรวจได้ขอเข้าตรวจสอบภายในบ้าน เขาก็ต้องได้พบกับกลิ่นที่เหม็นรุนแรงมากมาจากภายในตัวบ้าน เมื่อทำการเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ก็ได้พบกับบ่อเกลอะของบ้าน ซึ่งเป็นที่มาของกลิ่นที่รุนแรงนี้ ตำรวจจึงได้เข้าไปตรวจดูก็พบกับภาพอันน่าสยดสยอง เพราะภาพที่เขาได้เห็นนั้นก็คือเหยื่อ ยี่สิบหก รายถูกทิ้งลงในบ่อเกลอะของบ้านเกซี่ มันทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับอาเจียนออกมา จากนั้นตำรวจจึงได้ทำการจับกุมตัวของเขาในทันที หลังจากการจับกุมตำรวจได้ทำการสืบค้นประวัติของเขา จึงได้พบว่าเกซี่เขาเคยถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กหนุ่ม ในวอเตอร์ลูรัฐไอโอวาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนั้นศาลได้ตัดสินให้เขาต้องโทษจำคุกถึง สิบ ปี แต่เขาก็ได้รับการลดหย่อนโทษ มันจึงทำให้เขานั้นถูกจำคุกไปเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น จากการให้การของเกซี่ต่อตำรวจในเวลาต่อมา เขาก็ได้รับสารภาพกับตำรวจว่าในบ่ายวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เกซี่ได้เข้าไปที่ร้านขายยานิสสันในเดสเพน เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นกับเจ้าของร้านฟิลทอป ในขณะนั้นเขาก็ได้พบกับโรเบิร์ตเพียร์สพนักงานพาร์ทไทม์วัย สิบห้า ปี เกซี่จึงได้ออกอุบายกับโรเบิร์ตว่าบริษัทของเขามักจะจ้างเด็กวัยรุ่นมาทำงานด้วยค่าจ้างเริ่มต้นที่ ห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งเกือบจะเป็นสองเท่าของค่าจ้างที่โรเบิร์ตได้รับจากร้านขายยาที่เขาได้ทำงานอยู่ในขณะนี้ เมื่อเกซี่ได้ออกปากชักชวนให้โรเบิร์ตมาทำงานกับเขา โรเบิร์ตจึงตอบตกลงในทันที เขาได้ชักชวนให้โรเบิร์ตขึ้นรถไปกับเขาเพื่อที่จะได้ไปคุยกันเรื่องงาน แต่ในครั้งนี้ก่อนที่โรเบิร์ตจะขึ้นรถไปกับเกซี่ เขาได้โทรศัพท์ไปบอกกับแม่ของเขาว่าจะไปคุยเรื่องงานใหม่ที่มีคนมาเสนอให้ ซึ่งจะได้รับค่าจ้างมากกว่างานที่เขาทำในร้านขายยาที่เขาได้ทำงานอยู่ในขณะนี้ ไม่นานหลังจากที่เกซี่และโรเบิร์ตได้ออกจากร้านขายยา แม่ของโรเบิร์ตก็มาที่ร้านเพื่อขับรถมารับลูกชายกลับบ้าน เพื่อที่ครอบครัวจะได้เฉลิมฉลองวันเกิดของเธอด้วยกัน โรเบิร์ตขอให้แม่ของเขารอและบอกอีกว่า มีผู้รับเหมาบางคนต้องการที่จะคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องการจ้างเขาเข้าทำงาน โรเบิร์ตได้ออกจากร้านไปในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยสัญญากับแม่ว่าจะกลับมาในไม่ช้า ต่อมาเมื่อโรเบิร์ตได้มาถึงบ้านของเกซี่ เขาก็ถูกสังหารในเวลาราว ยี่สิบสองนาฬิกาที่บ้านของเกซี่ และเกซี่ได้กล่าวในภายหลังว่า หลังจากมาถึงที่บ้านของเขา เขาได้ถามโรเบิร์ตว่านายจะยอมมีอะไรกับฉันไหม เกซี่กล่าวว่าเขาจะให้เงินเป็นค่าตอบแทน แม้ว่าโรเบิร์ตจะบอกปฏิเสธเขาไปแล้วก็ตาม แต่เกซี่ไม่สนใจในคำพูดของโรเบิร์ตในขณะนั้นเลย จากนั้นเกซี่ก็ได้จับโรเบิร์ตใส่กุญแจมือก่อนที่จะพูดกับโรเบิร์ตว่า ฉันจะข่มขืนคุณและคุณไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ในตอนนั้นนั่นเองโรเบิร์ตก็ได้เริ่มร้องไห้ออกมา นอกจากนี้เขายังระบุอีกด้วยว่า ในขณะที่เขานั้นได้วางเชือกรอบคอเพื่อจะทำการสังหารโรเบิร์ต เด็กชายได้ร้องขอชีวิตเขาด้วยความหวาดกลัว เกซี่ยังบอกอีกว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากคนรู้จักและคุยเรื่องธุรกิจในขณะที่โรเบิร์ตนั้นนอนตายอยู่บนพื้นห้องนอนของเขา เมื่อตำรวจได้ทำการสืบสวนลึกลงไปและได้ซักถามกับเกซี่เกี่ยวกับซากศพที่อยู่ภายในบ้านของเขา เขาได้บอกกับตำรวจว่าเขาได้เริ่มสังหารเหยื่อรายแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และเขาได้ฆ่าอีกสองรายในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อมาเขาได้ทำการสังหารเหยื่อของเขาอีก สามสิบ คนหลังจากที่เขาได้หย่าขาดกับภรรยาคนที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก การกระทำของเขาที่ได้ลงมือฆาตกรรมสังหารเหยื่อไปถึง สามสิบสาม ราย กลายเป็นข่าวใหญ่มากของสหรัฐอเมริกาในขณะนั้น หลังจากการจับกุมก็ได้มีการสืบสวนเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตในวัยเด็กของเขา จอห์นเวนเกซี่เกิดที่ชิคาโกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เขาเป็นลูกคนที่สองของบ้านและยังเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของครอบครัว พ่อแม่ของเขามีชื่อว่าจอห์นสแตนลีย์เกซี่และแมเรียนเอเลนโรบินสัน พ่อของเขานั้นเป็นช่างซ่อมเครื่องรถยนต์และยังเป็นทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีกด้วย ส่วนแม่ของเขาเป็นแม่บ้านที่คอยดูแลลูกๆ เกซี่มีเชื้อสายโปแลนด์และเดนมาร์ก ครอบครัวของเขานั้นนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก ปู่ย่าตายายของเขาได้อพยพไปยังสหรัฐอเมริกาจากโปแลนด์ เกซี่ใกล้ชิดและสนิทกับแม่และพี่สาวสองคนของเขาเป็นอย่างมาก แต่เขาต้องทนกับความสัมพันธ์ที่ยากลำบากกับพ่อของเขา ซึ่งพ่อของเขานั้นเป็นคนที่ติดเหล้าอย่างหนัก เวลาที่พ่อของเขาเมาแล้ว พ่อของเขามักจะชอบทำร้ายร่างกายภรรยาและลูกๆอยู่เสมอ ในวัยเด็กพ่อของเขาเคยดูถูกและชอบด่าเขาว่าโง่ตลอดเวลา และไม่พอพ่อของเขานั้นยังเอาเขาไปเปรียบเทียบกับพี่สาวของเขาอีกด้วย หนึ่งในความทรงจำอันเลวร้ายของเกซี่ในวัยเด็กนั้น คือเขาเคยถูกทุบตีด้วยเข็มขัดหนัง เพราะตอนนั้นบังเอิญว่าเขาได้หยิบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ของรถที่พ่อเขาประกอบไว้ไปเล่นโดยไม่ได้ตั้งใจ แม่ของเขาพยายามที่จะปกป้องลูกชายของเธอจากการถูกล่วงละเมิดโดยพ่อของเขาเอง จากการกระทำในครั้งนั้นส่งผลให้มีการกล่าวหาว่าทำให้เขาเป็นโรคโฮโมเซ็กชวลเมื่อเขานั้นโตขึ้น แม้เขาจะถูกทารุณมาตั้งแต่เด็ก แต่เกซี่ก็ยังรักพ่อของเขามาก และเขายังรู้สึกมาตลอดว่าเขานั้นทำตัวได้ไม่ดีพอในสายตาของพ่อ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า พ่อของเกซี่ได้รับแจ้งว่าลูกชายของเขาและเด็กชายอีกคนหนึ่ง ถูกจับได้ว่าแอบไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็กสาว เมื่อพ่อของเขารู้ พ่อเขาจึงตีเขาด้วยมีดโกนเพื่อเป็นการลงโทษ และในปีเดียวกันนั้น เพื่อนของพ่อที่ทำงานในครอบครัวของเขาและผู้ที่รับเหมาก่อสร้างบางคน มักจะชอบทำร้ายร่างกายเกซี่ แต่เกซี่ไม่เคยจะบอกพ่อของเขาเรื่องนี้ เพราะเขากลัวว่าพ่อนั้นจะตำหนิและทำโทษเขา เกซี่นั้นเป็นเด็กที่มีน้ำหนักตัวมาก เขาไม่ได้รับการฝึกฝนให้ออกกำลังกายเลย เพราะว่าเขานั้นเป็นโรคหัวใจ หมอนั้นได้สั่งให้เขาหลีกเลี่ยงการเล่นกีฬาทั้งหมดในโรงเรียน ในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เกซี่เริ่มมีอาการหน้ามืด เขาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากมีอาการไส้ติ่งแตก และในเวลาต่อมาช่วงที่เกซี่มีอายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี เขาได้ใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลเกือบหนึ่งปีและพบว่าเกรดของเขาลดลงเป็นอย่างมากเนื่องจากการที่เขาได้ขาดโรงเรียน พ่อของเขาสงสัยว่านี่เป็นการเรียกร้องความสนใจในตัวของเขา และเปิดเผยว่าลูกชายของเขานั้นได้แกล้งทำเป็นป่วยขณะที่เกซี่นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล แม่พี่สาวและเพื่อนสนิทไม่กี่คนของเขาไม่เคยสงสัยในความเจ็บป่วยของเขาเลย แต่อาการป่วยของเกซี่นั้นก็ไม่เคยได้รับการวินิจฉัยอย่างแน่ชัดด้วยเช่นกัน เพื่อนคนหนึ่งของเกซี่ในโรงเรียนมัธยมเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆมากมายเมื่อพ่อของเขาได้เยาะเย้ยและทุบตีเขาต่อหน้าเพื่อนๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาเห็นพ่อของเกซี่เมาออกมาจากห้องใต้ดินของครอบครัวและเริ่มดูถูกเกซี่ จากนั้นก็ได้ทำร้ายร่างกายลูกชายของเขา โดยไม่มีเหตุผลและเกซี่ไม่ได้ทำผิดใดๆเลยแม้แต่น้อย แม่ของเกซี่พยายามที่จะเข้ามาปกป้องลูกในขณะที่ลูกชายของเธอทำได้เพียงแค่ยกมือขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้นตามคำบอกเล่าของเพื่อน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมื่อเขามีอายุได้ สิบแปด ปี เกซี่ได้เริ่มมีส่วนร่วมในทางการเมือง โดยที่เขาทำงานเป็นผู้ช่วยของกัปตันเขตของผู้ที่สมัครพรรคการเมืองในละแวกบ้านของเขา สิ่งนี้ได้นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากต่างๆนานาจากพ่อของเขาว่า ลูกชายของเขานั้นเป็นคนที่ขี้แย ต่อมาเกซี่คิดว่านี่มันคือการได้รับการยอมรับจากคนอื่นๆ ที่เขาไม่เคยที่จะได้รับจากพ่อของเขาเลย ห้าปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เกซี่ก็ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรองประธานของสปริงฟิลด์ ในปีเดียวกันนั้นเขาได้รับการเสนอชื่อให้เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในอันดับสามขององค์กรในรัฐอิลลินอยส์ ในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เกซี่ได้สร้างตัวละครตัวตลกของตัวเองขึ้นมา โดยเขาได้ใช้ชื่อว่า Pogo the Clown และ Patches the Clown เขาอธิบายว่า โพโก้นั้นเป็นตัวตลกที่มีความสุข ซึ่งต่างกันในขณะที่แพชเชตกลับเป็นตัวละครที่จริงจังมากกว่า เกซี่เขาแทบจะไม่ได้รับเงินจากการแสดงของเขาเลย และเขาได้กล่าวในภายหลังว่าการแสดงเป็นตัวตลกนั้นทำให้เขาได้ถอยหลังเข้าสู่วัยเด็ก เขาแสดงเป็นทั้งโพโก้และแพชเชตในงานปาร์ตี้ท้องถิ่นทางการเมือง งานการกุศล และโรงพยาบาลเด็ก บางครั้งเกซี่จะยังคงอยู่ในชุดตัวตลกของเขา หลังจากที่เขาได้ทำการแสดงเสร็จแล้ว เขาได้ดื่มเบียร์ที่บาร์ในท้องถิ่นเป็นเวลาสั้นๆก่อนที่จะกลับบ้าน การบริการสาธารณะด้วยความสมัครใจของเขาในฐานะตัวตลกตลอดหลายปี ที่เขาได้ก่อเหตุฆาตกรรมนั้น มันได้ทำให้เขาเป็นที่รู้จักและผู้คนได้ขนานนามเขาว่า Killer Clown หรือฆาตกรตัวตลกนั่นเอง ก่อนการพิจารณาคดีของเขา เกซี่เริ่มติดต่อกับนักข่าว ซึ่งเขาให้สัมภาษณ์หลายครั้งระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ต่อมานักข่าวที่สัมภาษณ์เขาได้ร่วมมือกับผู้เขียนหนังสือ ทิม คาฮิล เพื่อจัดพิมพ์เรื่องราวของเขาโดยใช้ชื่อหนังสือเล่มนี้ว่า Bullet Dream ต่อมาข้อมูลที่เกซี่เปิดเผยกับนักข่าวในครั้งนี้ ก็พิสูจน์ได้ว่ามีประโยชน์ในการสร้างโปรไฟล์ฆาตกรของ เอฟ บี ไอ เป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เฮนรี่ ลิบบอน เพื่อนนักโทษประหารของเขา ได้แทงเกซี่ที่ต้นแขนด้วยลวดแหลมที่ทำขึ้นมาจากในเรือนจำ ขณะที่เกซี่นั้นกำลังเข้าร่วมในโครงการทำงานโดยสมัครใจ นักโทษประหารคนที่สองที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายก็คือวิลเลียมโจนส์ เขาได้รับบาดแผลจากการถูกแทงที่ศีรษะเพียงผิวเผิน และทั้งสองก็ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลของเรือนจำ ต่อมาเกซี่ถูกย้ายเรือนจำให้ไปอยู่ที่ Menard Correction Center ซึ่งเขาถูกจองจำในแดนประหารเป็นเวลา สิบสี่ ปี ก่อนที่จะถูกประหารชีวิต ระหว่างที่เขาจำคุกอยู่นั้น เกซี่ได้อ่านหนังสือกฎหมายเป็นจำนวนมาก และยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอการอุทธรณ์หลายครั้ง แต่คำร้องของเขาก็ถูกศาลปัดตกไปโดยตลอด กลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ศาลฎีกาของรัฐอิลลินอยส์ก็ได้ยืนยันที่จะตัดสินโทษเกซี่และสั่งประหารชีวิตเขาด้วยการฉีดยาพิษเข้าในกระแสเลือด ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เกซี่ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคำตัดสินนี้ ซึ่งถูกปฏิเสธโดยศาลฎีกาของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในปีต่อมา เกซี่จึงได้ยื่นคำร้องเพิ่มเติมภายหลังการตัดสินลงโทษ เพื่อขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่ ริชาร์ด คลิง ทนายความฝ่ายจำเลยในขณะนั้นแย้งว่า เกซี่ได้รับการจัดหาที่ปรึกษาทางกฎหมายจากทนายที่ไม่มีประสิทธิภาพในการพิจารณาคดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในเวลาต่อมา คำร้องหลังการตัดสินลงโทษนี้ถูกยกฟ้องเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ศาลฎีกาของรัฐอิลลินอยส์กำหนดวันประหารชีวิตของเขาใหม่ เป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แต่การประหารของเขานั้นก็ยังถูกเลื่อนออกไปอีก หลังจากที่ศาลฎีกาของสหรัฐปฏิเสธคำอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายของเขาในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ศาลฎีกาของรัฐอิลลินอยส์ก็ได้กำหนดวันประหารชีวิตอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และต่อมาในเช้าวันเสาร์ที่ เก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งวันก่อนที่การประหารของเขาจะเริ่มขึ้น เกซี่ถูกย้ายจากเมอร์นาร์ดเซ็นเตอร์ไปยังสเตทวิลล์ที่อยู่ในเครสฮิลล์เพื่อประหารชีวิตในบ่ายวันนั้น เขาได้รับอนุญาตให้ปิกนิกส่วนตัวในเรือนจำกับครอบครัวของเขาเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับอาหารมื้อสุดท้ายของเกซี่นั้น เขาก็ได้สั่ง เค เอฟ ซี หนึ่งถัง กุ้งทอด หนึ่งโหล และเฟรนช์ฟรายสตรอเบอรี่สด กับไดเอทโค้ก หนึ่งขวด หลังจากที่ครอบครัวของเขาได้กลับออกไปแล้ว ในช่วงเย็นของวันนั้น เขาเฝ้าอธิษฐานกับบาทหลวงคาทอลิกในเรือนจำ ก่อนที่เขาจะถูกนำตัวไปยังห้องประหารของเรือนจำในสเตทวิลล์เพื่อรับการฉีดยาพิษเข้ากระแสเลือด เช้าวันต่อมา ช่วงเวลาก่อนที่การประหารเกซี่จะเริ่มขึ้นนั้น ได้มีฝูงชนจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน คน ได้มารวมตัวกันนอกศูนย์ราชทัณฑ์เพื่อรอการประหารชีวิตของเขา เสียงส่วนใหญ่นั้นรู้สึกเห็นด้วยกับการประหารชีวิตของเกซี่ แม้ว่าจะมีผู้ที่ออกมาประท้วงต่อต้านโทษประหารชีวิตอยู่ด้วยก็ตาม บางคนที่เห็นด้วยกับการประหารชีวิตของเขา ได้กล่าวคำขวัญเสียดสีเขาเอาไว้ว่า พวกเราจะไม่มีน้ำตาสำหรับตัวตลกหรอกนะ ซึ่งเป็นคำพูดที่เจ็บแสบมาก หากว่าเกซี่เขาได้ยินก่อนตัวเองจะต้องโดนประหาร และก่อนที่การประหารชีวิตของเขาจะเริ่มขึ้น สารเคมีที่ใช้ในการฉีดเข้าเส้นเลือดของเขา ได้เกิดแข็งตัวขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ทำให้ขั้นตอนการประหารชีวิตของเขานั้น ยุ่งยากและล่าช้ามากขึ้นไปอีก ซึ่งขั้นตอนในการประหารชีวิตทั้งหมดของเขานั้นใช้เวลาไปทั้งสิ้นรวม สิบแปด นาที ในเรื่องนี้ วิลเลียม คันเซิล อัยการพิจารณาคดีของเกซี่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ถึงการประหารชีวิตของเขานั้นจะสะดุดและก่อให้เกิดความล่าช้าก็จริง แต่สุดท้ายแล้วเขานั้นก็ได้ตายสบายกว่าเหยื่อทุกรายที่เขาได้ลงมือสังหารมากนัก ตามรายงานของสื่อที่ได้ตีพิมพ์เรื่องราวของเกซี่นั้น ได้รายงานว่าเขาเป็นฆาตกรโรคจิตที่ได้รับการวินิจฉัยออกมาแล้ว ว่าเขาไม่ได้แสดงถึงความสำนึกผิดหรือรู้สึกเสียใจต่อสิ่งใดๆที่เขาได้ก่อไว้ ต่อครอบครัวของเหยื่อเลยแม้แต่น้อย ในที่สุดการตายของเกซี่ก็ได้รับรายงานการยืนยันออกมาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีของวันที่ สิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เป็นอันสิ้นสุดเรื่องราวตำนานของ POGO Killer Clown ตัวตลกที่ลวงเหยื่อเด็กหนุ่มไปสังหาร ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวต่างๆภายในคดีนี้ กระผมต้องขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมเป็นอย่างมากนะครับ และผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความบันเทิงและความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ฆาตกรรมไปไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ หากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมขอให้ท่านผู้ชมได้โปรดกดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ